สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับ EP ที่ 17 แล้วนะคะ น้องพรห่างหายไปนานเลยค่ะ พอดีว่าโรคกระเพาะกำเริบค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ปีนี้ปี 2023 แล้วนะคะ น้องพรขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่าน มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับ EP ที่ 17 ปีนี้มาเริ่มต้นปีด้วยกันเลยนะคะ EP นี้ได้มาเยอะเลยค่ะ ชอบแล้วค่อยปิดนะคะพี่ๆ ให้พี่ๆตัดสินใจให้ดีก่อนนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่เลยค่ะ ดูให้ชอบจริงๆ มั่นใจจริงๆ แล้วค่อยปิดมานะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้า ท่านอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะ เริ่มจากองค์แรกกันเลยค่ะพี่ องค์แรกคือ พระหลวงพ่อเดิมเลี่ยมทองค่ะ พระหลวงพ่อเดิมเลี่ยมทองนะคะ น้องพรรบกวนพี่ๆ ที่โทรหรือทัก inbox เข้ามานะคะ ทักไลน์เข้ามา องค์นี้อยู่ไหม องค์นี้ขายหรือยัง บางองค์น้องพรก็ ไม่รู้จักอะค่ะ บางทีน้องพรไม่รู้จริงๆว่าเป็นพระอะไรอย่างพี่ๆบอกชื่อมา ไม่ได้ส่งรูปมา น้องพรก็งง เอ๊ะ พระอะไรนะอะไรแบบนี้ค่ะ น้องพรไม่รู้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆส่งรูปมา น้องพรจะได้เช็คให้ ได้สะดวกรวดเร็วว่าองค์นี้ยังอยู่หรือเปล่าเนาะ รบกวนพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ องค์ที่1นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะคะ ขอประทานโทษค่ะ หลวงพ่อเดิมเลี่ยมทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ น้องพรก็จะบรรยายด้วยภาพนะคะ พี่ๆ น้องพรก็จะบรรยายด้วยภาพนะคะ บางองค์น้องพรรู้ชื่อ น้องพรก็จะอ่านตามหน้าเหรียญเนาะ บางองค์น้องพรก็ไม่รู้นะคะ พี่ๆ น้องพรก็ไม่รู้ อันนี้น้องพรไม่รู้จริงๆนะคะ ถ้าน้องพรไม่รู้ น้องพรก็จะไม่ได้อ่านนะคะ พี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ใช่ค่ะ พี่ๆ ตัดสินใจดีๆก่อนแล้วค่อยปิดนะคะ ตัดสินใจดีๆก่อนแล้วค่อยปิดนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าค่ะ ด้านหลังเนาะประทานโทษค่ะ ห่างหายไปนานเลยค่ะพี่ๆโรคกระเพาะตัวร้ายค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะคะ ภาพด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้าอีกสักรอบนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เลี่ยมทองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ องค์ต่อไปค่ะพี่ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ พระสมเด็จค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ ภาพด้านหน้าจ้าบรรยายด้วยภาพนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ใช่เลยนะคะพี่ตัดสินใจให้ดีๆก่อนเนาะ ดูให้ชอบดูให้ใช่มั่นใจองค์นี้ใช่ละถูกใจใช่เลยก่อนค่อยปิดนะคะพี่ๆ น้องพรต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยเนาะน้องพรก็ดูไม่เป็นนะคะ ถ้าไม่มีชื่อตามหน้าเหรียญหรือไม่มีชื่อเขียนไว้เงี้ยน้องพรงงเลยค่ะน้องพรก็ไม่เป็นนะคะ ภาพด้านหน้าค่ะ ภาพด้านหน้านะคะ องค์ถัดไปค่ะ องค์ถัดไปก็จะเป็นสิงห์เลี่ยมเงินนะคะพี่ๆ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินค่ะ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินนะคะ นี่จะเป็นภาพด้านหน้านะคะของน้องค่ะ ภาพด้านหน้าของน้องเลยนะคะ น้องจะเลี่ยมเงินนะคะ น้องจะเลี่ยมเงินค่ะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ ก็จะเป็นภาพด้านหน้าค่ะ ต่อไปจะเป็นภาพด้านหลังนะคะ พี่ๆ ภาพด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ น้องพรจะบรรยายด้วยภาพเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ดูน้องแบบใกล้ๆชัดๆกันเลยค่ะ ดูน้องแบบใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ประมาณนี้เลยค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงินค่ะ พระหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างค่ะ พี่ๆ ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้าขององค์พระเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังค่ะ อันนี้คือจะเป็นภาพด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆค่ะพี่ๆ ข้างๆเลยนะคะ ข้างๆ บรรยายด้วยภาพค่ะ ต่อไปก็จะเป็นด้านล่างนะคะ พี่ๆ ด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมด้านหน้าชัดๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างเลยนะคะ ด้านหน้าจะประมาณนี้เลยค่ะ รายการถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเหรียญอะไรไม่รู้เหมือนกัน เป็นรูปทรงอย่างนี้เลยค่ะพี่ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าเลยค่ะ น้องพรจะบรรยายด้วยภาพนะคะพี่ๆ ดูให้มั่นใจถูกใจจริงๆแล้วค่อยปิดนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะคะ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่เลยค่ะ ถูกใจใช่เลยนี่ค่อยๆปิดนะคะพี่ๆ ถูกใจใช่เลยแล้วค่อยปิดนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ภาพด้านหน้า ต่อไปจะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการถัดไปนะคะพี่ รายการถัดไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินนะคะพี่ๆ หลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินค่ะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินนะคะ จะเป็นภาพด้านหน้าค่ะ จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ภาพด้านหน้าแบบชัดๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะคะพี่ๆ เขาจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับด้านหน้าอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ชัดๆ ช้าๆกันเลยนะคะ มือไม้นี่สั่นมากเลยห่างหายไปนาน น้องพรต้องขอประทานอภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ถ้ารูปไม่ชัดยังไง พี่ๆสามารถทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ หรือไม่มีเวลาเนาะ โทรเข้ามาหาน้องพรได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องพรจะแอดกลับไปส่งรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ รายการถัดไปนะคะพี่ๆ รายการถัดไปก็จะเป็น หลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมเลี่ยมเงินนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ นี่ค่ะ ภาพด้านหน้าเลยค่ะ บรรยายด้วยภาพนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปค่ะพี่ๆ รายการถัดไปก็จะเป็น ตะกรุดเนื้อทองแดงนะคะพี่ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ น้องพรจะให้ดูนะคะ เก่ามากเลยค่ะพี่ๆ เก่ามากเลยค่ะพี่ อันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็นทองแดงค่ะพี่ ตะกรุดทองแดงเก่าไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันแบบชัดๆเลยนะคะ พี่ชมแบบชัดๆดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพชัดๆนะคะพี่ๆ ภาพชัดๆกันเลยค่ะพี่ๆ เข้ามาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ค่ะเชือก เป็นทองแดงนะคะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ น้องพรบรรยายด้วยภาพนะคะ นี่ค่ะพี่ เก่ามากๆเลยค่ะ เก่ามากๆเลยค่ะ บรรยายด้วยภาพนะคะพี่ๆ บรรยายด้วยภาพเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ EP ที่ 17 นี้น้องพรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนเยี่ยมเยียนทักทายน้องพรค่ะสำหรับคลิปนี้น้องพรต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ไว้พบกันกับ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ